เป็นพระไม่รับเงินก็อยู่ได้ เป็นพระไม่จำเป็นต้องรับเงิน เพราะชีวิตพระไม่ต้องใช้เงิน คำพูดสวยหรูแบบเนี้ย ใครๆไออีตัวไหนก็พูดได้ฮะ แต่หลักของความเป็นจริงในโลกเราในปัจจุบันเนี่ย มันใช้ไม่ได้ ไอ้คำพูดสวยหรูทำคอนเทนต์ให้มันคนติดตามมันเยอะให้คนมาคอมเมนต์เห็นด้วยเยอะๆนะ ใครก็ทำได้ฮะ ไม่ต้องเป็นครูบาอาจารย์ส้นตีนอะไรก็ทำได้ แต่หลักของการกระทำจริงๆมันใช้ไม่ได้ ค่าน้ำค่าไฟวัดก็ต้องหาตังค์จ่ายเองรัฐบาลไม่ได้ช่วยนะฮะ สำคัญสุดคืออะไรรู้ไหม ไอ้คนที่พูดนะแม้กระทั่งตอนเป็นพระหรือถ้าได้บวชเป็นพระมันก็ต้องรับเงิน รับเงินตั้งแต่วันแรกที่บวชที่ห่มผ้าเหลืองได้ด้วยซ้ำไป รับเงินตรงไหนรู้ไหม เวลามึงอุปสมบทบวชในโบสถ์เสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ย มึงเดินลงมาญาติโกโหสิกาพวกมึงทั้งหลายอ่ะที่รอใส่บาตรอยู่หน้าโบสถ์น่ะหน้าประตูโบสถ์หน้าบันไดโบสถ์น่ะที่มึงเดินลงมาน่ะ พระใหม่ก็ต้องบิณฑบาตเพื่อโปรดญาติโยม ญาติพี่น้องที่มาร่วมในงานบวช แล้วเขาใส่อะไรล่ะใส่ข้าวเหรอเขาก็ใส่เงินกันทั้งนั้น หลักของความเป็นจริงเนี่ยมึงต้องอยู่ให้เป็น ต้องอยู่ให้เข้าใจ ไม่ใช่โอ้โหใครพูดว่าเห็นด้วยเห็นด้วยเห็นด้วยโดยที่มึงไม่ใช้สมอง อันโง่ๆน้อยนิดของมึงคิดเลยว่ามันจริงหรือไม่จริง มึงบวชมึงก็รับเงินตั้งแต่วันแรกที่เดินออกจากโบสถ์ในการบวชเสร็จพิธีการบวชแล้ว เพราะฉะนั้นคิดให้เป็นการที่จะเชื่ออะไรน่ะไอคอนเทนต์เนี่ย ไม่ต้องรับเงินก็ดูได้พระ ให้มกทายกรับแทนกรรมการวัดรับแทน แล้วทำไมมึงไม่คิดว่า เงินเนี่ยเวลาชาวบ้านหรือญาติโยมเขามาถวายให้มกทายกเข้าบัญชีวัดเนี่ยเขาถวายเพราะอะไร เขาถวายให้พระเขาไม่ได้ถวายให้มกทายกเขาไม่ถวายให้กรรมการวัด หลักๆคือเขาถวายเพราะเขาศรัทธาพระรูปนี้ เขามีความนับถือเคารพบูชากราบไหว้เคารพนับถือพระรูปนี้อยากทำบุญกับพระรูปนี้ เขาก็ถวายให้พระ แล้วพระก็เอาไปเข้าบัญชีวัดมกทายกกรรมการอะไรนั่นก็สุดท้ายสาเหตุต้นเหตุ ก็คือพระต้องรับมาอยู่ดีเข้าใจหรือยัง เนี่ย คนเราเวลาพูดอะไรนะมันก็พูดได้ด้วยกันทั้งนั้นแหละคนในโลกใบนี้พูดได้อะอ๋อไม่ต้องรับตังค์ก็อยู่ได้ฮะอยู่ได้อยู่ได้ อยู่เป็นภาระวัดเหรอ บิณฑบาตกินข้าวไปวันๆเหรอ สำเนียกสำนึกบ้าง เวลาไปเรียนหนังสือเรียนธรรมเรียนอะไรเนี่ย ไอคนที่รับส่งญาติโยมน่ะ มึงก็ต้องเติมน้ำมันให้เขา ใช้เงินไหม ใช้ แล้วเวลาไปจ่ายค่าเทอมในการเรียนมหาลัยวัดเนี่ยใช้เงินจ่ายไหมก็ใช้เงินไง คิดบ้างสิ เห็นไหมล่ะ เวลาน้ำท่วม พระที่มีเงินเยอะๆ ก็เบิกเงินมาซื้อข้าวสารอาหารแห้งเอาไปถวาย เอาไปช่วยคนน้ำท่วมเยอะแยะ ในโซเชียลมึงไม่รู้ไม่ดูแหกตาดูบ้างเหรอ สักแต่ว่าพูด สักแต่ว่าฟังแล้วเฮลาโลเชื่อกันหมด สมองคิดดิ ข้าวปลาอาหารที่แดกเข้าไปมันไม่ได้ไปบำรุงสมองให้มีสติปัญญาสมองที่ดีบ้างเลยเหรอ คุณค่าทางอาหารมันก็มีเยอะแยะ แดกข้าวเสียคุณค่าทางอาหารโดยที่อาหารไม่ได้ไปทำประโยชน์อะไรแก่สมองมึงเลยเหรอ คิดให้เป็นฮะ ไปแหกตาดูเวลาพวกมึงบวชน่ะ เดินออกจากโบสถ์ บวชเสร็จเดินออกจากโบสถ์มาโปรยเหรียญตุ้งตั้งตุ้งตั้งโปรยทาน เงินไหมล่ะ เงิน แล้วเสร็จเดินลงมาจากบันไดโบสถ์อะไร ซ้ายขวา ญาติโกโหสิกาพวกมึงเท่านั้นรอใส่บาตร เอาเงินใส่บาตร เอาเงินใส่ในย่าม เอาเงินใส่ในย่าม เอาเงินใส่ย่าม เงินไหมล่ะ มึงรับทำส้นตีนอะไรล่ะ คิดให้เป็นฮะ อย่าพูดให้เอาคอนเทนต์เพื่อให้สนุกปากนะ แล้วก็ไอ้คนคอมเมนต์ก็สมองก็ไม่มีกัน เฮลาโล เฮลาโล มึงถามญาติโกโหสิกาตั้งแต่พ่อแม่บรรพบุรุษ ลูกลุงป้าน้าอาพวกมึงที่เป็นผู้ชายที่บวชนะ ลาเดินลงมาจากโบสถ์หลังจากการบวชเสร็จนะ มึงใส่บาตร เดินบิณฑบาตไหม ซ้ายขวามึงใส่เงินในย่าม ใส่เงินในบาตรให้พระใหม่ไหม ถ้าใส่มึงก็จะแหกปากว่าไม่รับเงินก็อยู่ได้ แล้วก็ไม่ต้องไปสนใจ เงินก็สบาย คนนั้นคนนี้คืนนั่นนี่อ่ะ แล้วมึงรับไหมล่ะ ไม่ ปัจจัยหลักคือไม่ใช่ว่ามึงรับมาแล้วมึงไปไหน มัคคทายกก่อนจะได้เงินมา ชาวบ้านเขาศรัทธาพระ เขาถวายให้พระ เพื่อให้พระเอาไปทำนุบำรุงศาสนาวัดวาอาราม หรือสร้างบุญนู่นนี่นั่นต่างๆ เขาไม่ได้ถวายให้มัคคทายกโดยตรง ให้กรรมการวัด ประเด็นหลักๆ คือ เงินที่จะถึงมือกรรมการวัด ถึงมัคคทายก ถึงบัญชีวัด มันเป็นตัวตั้งตัวตีคือพระ เขาถวายให้พระ จำไว้นะ อาจารย์คิงนี่ชัดเจนสุดแล้ว 1,000,000% ต้องอาจารย์คิงเท่านั้น